อัปเดตแล้วค่ะทุกคน และนี่คืออัปเดตใหญ่วันคริสต์มาสนะคะ ของ Find the Brainrot ค่ะ วู้ฮู้ up รอบนี้นะ เขาไม่ได้ up มาแค่ตัวนะคะทุกคน เพราะว่าเขา up map ใหม่ค่ะ ตอนนี้ map ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เดี๋ยวพี่ปางพาไปดูมุมกว้าง นี่ และนี่นะคะก็คือ map ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าบนอวกาศอ่ะ มันใหม่ด้วยไหมนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะคะ เดี๋ยวพี่ว่าจะทำคลิปแบบว่าเจาะหาทีละตัวใหม่ให้เลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาหาตัวละครใหม่กันก่อนนะคะ จะบอกว่าวันนี้ที่ up เข้ามาใน brainrot เนี่ยเขา up เข้ามาถึง 6 ตัวด้วยกันนะคะ เฮ้ยไม่ใช่สิ เขา up เข้ามา 4 ตัวนะทุกคน อีก 2 ตัว 2 ตัวเนี้ยพี่ปังยังหาไม่ได้นะคะ เขา up มาเป็นตัวแรกเป็น Donkey Turbo Express ค่ะ เขาบอกว่าจะหาได้ใน Mega Base ในคริสต์มาสนะทุกคน ตัวที่ 2 คือ Bunny Man Bunny Man เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปใน Mega Base ของคริสต์มาสเหมือนกันค่ะ ตัวที่ 3 เขาบอกว่าเป็น Complete All Challenge ก็คือทำภารกิจข้างใน base Mega Base ของคริสต์มาสให้เสร็จให้หมดนะคะทุกคน ส่วนตัวสุดท้าย เขาบอกว่ามันจะได้มาด้วยความ lucky เพราะมันคือ OG Sammy ค่ะ Oh my god แล้วพี่จะไปหาเจอได้ยังไง เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปหาเนี่ย ขออนุญาตพาเดินชม map ก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่ใช้ที่วิ่งเลย อันนี้เข้าไม่ได้ อันนี้น่าจะเข้าได้ปะเอ้ยยังเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะมีการแบบว่าออกมาแบบหลาย ๆ ทางแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มี map ใหม่นี่มีปูอยู่ตรงนี้ พี่ว่าอะไรที่มันกดเนี่ย พี่ว่าก็น่าจะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวที่เราต้องหาพวกเหรียญหาพวกของต่างๆอ่ะน่าจะต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวพี่ปังทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนว่าหายังไงนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้หาเจอ จะบอกว่าพรมวิเศษของฮาโลวีนมันใช้ไม่ได้เว้ยทุกคน เหมือนมัน bug ยังไงไม่รู้อะเนี่ยเห็นปะมันกลายเป็นว่าพรมวิเศษฮาโลวีนใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ได้แค่พรมคริสต์มาสอย่างเดียว ไม่แน่ใจว่าพรมธรรมดาใช้ได้หรือเปล่านะคะบึ้นมาตรงนี้เลยว้ายนี่ไงนี่ไงเราก็สามารถเข้าไป base เหมียวตรงนี้ได้ น่ารักอะเป็นหอคอยใหม่ พี่ว่าน่าจะทำใหม่ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย เลิศว่ะ ดีเยี่ยมมาเฮอลานเลยปะเดี๋ยวเราเข้าไปใน base คริสต์มาสกันดีกว่าค่ะทุกคน base คริสต์มาสก็เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นมี base ใหญ่เข้ามาให้เราเข้าไปเล่นด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ login ตรงนี้นะคะ เข้ามา login ด้วยนะ 5 วันเราจะได้เป็นตัว 67 นะคะ 67 คริสต์มาสนะคะทุกคนอยู่ไหนเนาะนี่นี่ตัวนี้เลยเดี๋ยวฟังใส่ให้ดู นี่ค่ะ เข้ามา login นะ 5 วันจะได้เป็นตัว 6 7 จริงๆเข้ามาตอนนี้พี่บังก็น่าจะได้นะ พี่บังก็ login ไว้หมดละปะเดี๋ยวเราเข้าไปใน base นี้กันดีกว่า ก่อนเข้าไปพี่บังต้องเก็บตัวก่อน ปึ๊บ เริ่มแรกเข้ามาเราก็มี3หัวใจเราต้องจำนะทุกคนอันเนี้ยพี่บังว่าต้องจำ แป๊บนึงนะอ๋อดีๆจำไปทางนี้1 2 3โอเคเดี๋ยวเราจำอีกอันนึงแต่หัวใจเราหายไป1ดวง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าใหม่ได้ เอ๊บเบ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 บว้าว พี่จำได้จริงอะ มาค่ะด่านที่2โอ้โห โอ้โห หุยหุยลายตามาก อึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยด่านที่2ด่านที่3ไปเขาวงกต เฮ้ยพี่ต้องไปให้ถึงนะเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะมีตัวซ่อนอยู่นะทุกคน พี่วิ่งล้อขอบมามันก็ถึงทางออกไหม อาจจะยังนะคืออะไรอะ ซอกหลิมหมอซอกหลืบ เอาพี่หลง พี่หลง พี่หลงทางพี่ไม่ได้ไปทางแปลกๆเลย พี่บางหลงทางอยู่ในเบสค่ะทุกคน โอเคพี่จะไม่หลงทางพี่จะไม่หลงทางเมื่อกี้เรามาจากทางไหนอะ เมื่อกี้เรามาจากทางอะ แน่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 แป๊บนึงนะพี่ว่าเรามาจากทางนี้ใช่ไหม เราเข้ามาปุ๊บเราก็เจอเนี่ย เห็นปะ Donkey Turbo Express แล้วน่ามากกว่า Donkey Turbo Express อะประตู นี่ แล้วเราก็เจอประตูค่ะขึ้นค่ะทุกคนไปทางนี้โอเคขึ้นมาปุ๊บโดดไปทางนี้ เข้ามาปุ๊บเรื่อยๆในนี้เมื่อก่อนมันจะมีตัวดำๆนะมันไม่มีละ ท้าทาย ฮะ Find the green button ในห้องนี้นะคะทุกคนเราต้องหาให้เจอนะ Find the green button นี่หรือเปล่าไม่ใช่ นี่ไง อันนี้ล่ะ Apple บวก Red Flower X Yellow Flower Apple บวก Red Flower อะกี่ลูกเนี่ยแป๊บนึงขอนับก่อน1 2 3 4 5 6อะ1 6 6บวก Red Flower เลิศ1 2 3 4 4 5 6 7 Yellow Flower 1 2 3 4 4ค่ะอาจจะเป็น34ไหม เอ้ยเอาใหม่นะทุกคนคิดใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะทุกคนจำนะแอปเปิลคือ6ดอกไม้แดงคือ8แล้วก็ดอกไม้เหลืองคือ4 8คูณ4 8 1 8 8 2 4 6 8 3 24 8 4 3 2 32บวกด้วย6ก็จะเท่ากับ38ทำไมเราถึงต้องคูณก่อนถ้ามันมีเป็นแบบว่าแผงตัวเลขมานะทุกคนเราต้องจับมันคูณกันก่อนนะตัวไหนต้องคูณกันก่อนแล้วค่อยเอาไปบวกคูณมาก่อนบวกฉะนั้นอันนี้ตอบ38 Yes! Oh my gosh! บันนี่แมนน่ารักมากมาต่อไปโจทย์นี้ก็คือ x เนี่ยไม่ชอบการถูกคูณมันเลยตัดตัวเองออกครึ่งหนึ่ง อยู่เสมอมันเลยตัดตัวเองออกครึ่งหนึ่งอยู่เสมอส่วน y เนี่ยมันก็อิจฉาไงมันเลยเอา13ออกมาจากครึ่งหนึ่งของ x แล้วถ้าเกิดว่าเราเอา x กับ y เนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยหรือว่า x จะเข้ากับ y ได้ดีกันนะ ไปดู x ก่อนมันสนุกเกินนะโจทย์แบบนี้มันสนุกเกินครึ่งหนึ่งของ80คือ40แล้ว y ก็เอาออกมา13ก็คือ40ลบ13เอาออกมา13เหลือเป็น27ทดไว้ในใจมี27ก่อนนะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา x กับ y ในอันนี้มาไว้รวมกันก็คือเอา x ครึ่งหนึ่งก็คือ40บวกกับ27จะเท่ากับ6 7อ๋อดีจังเลยที่ฉันเรียนคำนวณมาขอบคุณตัวฉัน มาค่ะรับไปค่ะสำหรับน้องดราโกนิกราปิ้ววู้ดาโกจิงเจอ มาเขย่าปีกันหน่อยว้าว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 ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเหลือแค่ตัว Sammy กับตัวเรนเดียร์นะทุกคนเดี๋ยวพี่ปางขอไปดูแป๊บหนึ่งเหมือนไม่มีโอกาสที่จะมีเรนเดียร์กับบ้านออกมาได้เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหน่าเกลียด49หรออ่ะพี่เพิ่ม luck เข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่จะลองเปิดดูนะคะทุกคนพี่จะเพิ่ม luck เข้าไปก่อนปึ้ง เพิ่ม luck เข้าไปปุ๊บเป็น luck เป็น4แล้วเป็น luck 10ล่ะ ว้ายแรงมากแรงมากเดี๋ยวนะ คือเดี๋ยวนี้คือเราไม่สามารถ roll เร็วๆได้แล้วนะคะทุกคนเราจะต้อง roll ตามเวลาหุยอันนี้แรงอันนี้แรงเลยอันนี้แรงจริงๆนะ โอเคพี่ว่ามันเริ่มแรงละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ลองนะคะ แล้วถ้าไม่ได้เลยล่ะหุยแล้วถ้าไม่ได้เลยก็คือเสียเลยเหรอโห โหทุกคนมัน ค่อนข้างที่จะกินเงินละอันเนี้ย ตาเทลมี ไม่มีโอกาสได้แล้วมั้ง เมื่อก่อนเรากดได้แบบรัวๆทุกวันทุกวันนะเนาะเราไม่เห็นค่าของมันจนวันนี้มันหายไปเราถึงมาเห็นค่าของมันเราอยากกดมัน โอ้ยไม่เอา เสียใจอ่ะ ห่วยมากห่วยแตก ไม่โอเคไม่โอเคเลย ไม่โอเค พี่คิดว่าอีก3ตัวเนี่ยพี่ไม่น่าได้แน่เลยว่ะทุกคนมันแบบ มันกินตังมากเลยอ่ะ เสียใจเหมือนกันนะพี่น่าจะมาเก็บมันให้ครบไปตั้งแต่วันแรกไปเลยแต่แบบพี่ไม่ค่อยว่างไงแต่เห็นอัปเดตก็รีบเข้ามาเล่นทันทีเลยนะคะ ตายละโอ้เซ็งว่ะ โอ้ยแล้วพี่จะได้ตัวจริงไหมเนี่ย โอ้ย แพงอ่ะมันแพงมากเลยอ่ะโอ้ยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่แบบว่าได้เล่นแล้วแมปใหม่เงี้ยเราชอบตรงไหนนะคอมเมนต์บอกพี่ปางได้เลยนะทุกคนหรือว่าใครรู้สึกเหมือนพี่ปางว่าเฮ้ยมันน่าแบบว่าคิดเงินเราเยอะขนาดนี้เลยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ปางได้นะคะพูดคุยกันเราเล่นเกมนี้กันมาตั้งแต่แรกๆเนาะทุกคน Secret Brainrot ออกมาหรอไหนเอ่ยไหนอะไหนอะ ไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนอะ นี่ไงนี่ไงออกมาจริงด้วย แต่มันก็จะไม่ใช่ OG ป่ะ โอ้มันก็ไม่เลิศอยู่ดีอะแกเอ้ย เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii นะทุกคนและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเดี๋ยวพี่ปางจะมาทำคลิปสอนหาตัวอื่นๆนะคะทุกคนเอาแบบว่าหาฟรีอ่ะ ให้แล้วกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะแกไอ้บ้ามันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไป พี่ให้มาตลอดเวลาพี่ให้มาตลอดอะแก น้อยใจวันนี้พี่ปางไปแล้วค่ะทุกคนไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกัน อุ๊ยไปอยู่ตรงพื้นสีเขียวแล้วแบบหน้าเขียวเลยอะดูดิ